จากกรณีการเสียชีวิตของน้องชมพู่อายุสามปีที่พบเป็นศพอยู่บนเขาภูเหล็กไฟและเจ้าหน้าที่ตำรวจลงพื้นที่ยาวนานร่วมสองเดือนเพื่อหาเบาะแสของคนร้ายนั้น ล่าสุดเมื่อช่วงวันที่ สิบสอง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ทางทีมข่าวได้เดินทางมาพบกับนายแพทย์สิทธา ลิขิตนุกูล หรือหมอกอล์ฟเจ้าของเพจ เฟซบุ๊ก คุณหมอสตอรี่เพื่อให้คุณหมอกอล์ฟช่วยวิเคราะห์ภาษากายของแต่ละบุคคล จึงขอให้หมอกอล์ฟวิเคราะห์ภาษากายของลุงพลและพ่อแม่ของน้องชมพู่ในช่วงวินาทีที่ได้รับรู้ข่าวว่าน้องชมพู่เสียชีวิตบนเขาภูเหล็กไฟนั้น สำหรับนายอนามัยพ่อของน้องชมพู่ช่วงที่ตนดูคลิปก็เห็นว่าร้องไห้ฟูมฟายและร้องเสียงดังโผไปกอดคุณย่าและเอาใบหน้าไปอยู่ใกล้คุณย่าดูจากลักษณะคุณพ่อที่ทำแบบนั้นจะเป็นคนที่รับความรุนแรงและความเสียใจไม่ได้คนลักษณะนี้หากเจอเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันแม้แต่ตอนที่ช็อกสุดขีดก็ยังต้องอยู่ใกล้กับใครสักคนบ่งบอกว่าเป็นคนที่ไม่ค่อยมั่นใจในตัวเองและคล้อยตามคนอื่นได้ง่าย หากวิเคราะห์ความรู้สึกภายในจิตภายในใจก็บ่งบอกว่าเสียใจเช่นเดียวกับคุณแม่อาจจะคิดว่าตนเองดูแลลูกไม่ดีมากพอด้วยส่วนปฏิกิริยาของนางสาวิตรีแม่ของน้องชมพู่เท่าที่ตนดูคลิปพบว่าสีหน้าแววตาของแม่เสียใจจริงๆแม้ไม่ได้ฟูมฟายแต่สีหน้าได้แสดงออกถึงความอาลัยอย่างแท้จริงสีหน้าสอดคล้องกับความโศกเศร้าและเรื่องราวที่เกิดขึ้นแต่คุณแม่เท่าที่ตนติดตามข่าวมาคุณแม่เป็นคนเข้มแข็งอาจจะไม่ได้โวยวายเสียงดังมากมาย หากวิเคราะห์ความรู้สึกภายในจิตคุณแม่ร้องไห้ในลำคอซึ่งก็บ่งบอกได้ว่าเสียใจ ภายในจิตใจคงรู้สึกว่าควรดูแลน้องให้ดีกว่านี้ หมอกอล์ฟยังวิเคราะห์ถึงภาษากายของลุงพล โดยรวมลุงพลช็อกและตกใจสุดขีดเมื่อเจอศพน้องชมพู่ลุงพลใช้มือทุบพื้นซึ่งเป็นปฏิกิริยาของคนที่เสียใจและผิดหวังอย่างรุนแรงและลุงพลพูดไม่เป็นภาษาฟังไม่ออกสื่อว่าเสียใจหนักสิ่งที่ลุงพลแสดงออกคือความเสียใจจริงๆไม่ได้เสแสร้ง หากวิเคราะห์ความรู้สึกภายในจิตลุงพลแสดงออกอาจจะเพราะมีความรู้สึกใกล้ชิดน้องชมพู่เลี้ยงดูน้องมาอย่างดีและขณะนั้นลุงพลอาจจะตัดพ้อในใจว่าควรดูแลน้องให้ดีกว่านี้หรืออาจจะทำบางอย่างได้ไม่ดีพอ สรุปได้ว่าจากที่ตนดูคลิปสั้นๆทั้งลุงพลพ่อและแม่ของน้องชมพู่ปฏิกิริยาของทุกคนล้วนเสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นและไม่ได้มีใครมีความสุขกับการจากไปของน้องชมพู่ในใจลึกๆของทั้งสามคนคงคิดเหมือนกันว่าหากได้ดูแลหลานหรือลูกให้ดีกว่านี้คงไม่เกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้น ทั้งสามคนจะมีวิธีการแสดงความเสียใจต่างกันแต่ลุงพลจะเห็นได้เด่นชัดมากก็ตรงทุบพื้นส่วนพ่อแม่อาจจะไม่ได้ถึงขั้นทุบพื้นแต่ก็ทรุดลงไปกอดคนอื่นซึ่งตนก็ทราบมาว่าหลังจากนั้นพ่อแม่แทบเป็นลมล้มฟุบกับพื้นแสดงออกว่ารับไม่ได้ที่ลูกจากไป ก็ตามที่ตนกล่าวไป ปฏิกิริยาทั้งสามคนล้วนเสียใจทั้งหมดแต่อาจจะแสดงออกไม่เหมือนกัน เกี่ยวกับกรณีนี้ผลชันสูตรศพชมพู่ขาดน้ำไม่พบถูกตีส่อหลงขึ้นเขาดับญาติค้านเป็นไปไม่ได้ ความคืบหน้าคดีการเสียชีวิตของน้องชมพู่นายแพทย์ศักดิ์สิทธิ์บุญยลักษณ์หัวหน้ากลุ่มงานนิติเวชโรงพยาบาลสรรพสิทธิประสงค์จังหวัดอุบลราชธานีผู้ผ่าชันสูตรศพน้องชมพู่คนแรกเปิดเผยผลชันสูตรศพอย่างละเอียดกับที่ประชุมกรรมาธิการของรัฐสภาระบุว่าได้ทำการชันสูตรศพเมื่อเวลาบ่าย สิบสี่นาฬิกาของวันที่ สิบห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ยืนยันสภาพศพภายนอกมีเพียงร่องรอยขีดข่วนที่อาจเกิดจากกิ่งไม้ซึ่งรอยขูดขีดจะกระจายเป็นกลุ่มๆพบมากที่สุดบริเวณแผ่นหลังเหนือข้อเท้าด้านซ้ายซึ่งเป็นร่องรอยที่เกิดขึ้นขณะยังมีชีวิต ส่วนอวัยวะภายในมีหลายส่วนเริ่มเน่าจนไม่สามารถตรวจพิสูจน์ได้ ทั้งนี้ยืนยันว่าสมองและปอดไม่พบความผิดปกติที่เกิดจากการทำร้ายร่างกายมีเพียงการเน่า กะโหลกศีรษะไม่พบการแตกร้าวคอไม่หักไม่มีรอยฟกช้ำกระเพาะอาหารไม่มีอาหารหลงเหลืออยู่มีเพียงของเหลวสิบมิลลิลิตรอวัยวะเพศไม่พบร่องรอยที่เกิดจากการถูกล่วงละเมิดซึ่งหากไม่พบร่องรอยการทำร้ายร่างกายมีความเป็นไปได้กรณีเด็กพลัดหลงป่าจนขาดอาหารขาดน้ำจนเสียชีวิต เมื่อช่วงวันที่ สิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นางสาวิตรีวงศรีชาแม่ของน้องชมพู่เปิดเผยว่าสำหรับภาพศพของน้องชมพู่ที่มีรูขนาดใหญ่ลึกประมาณ ห้า เซนติเมตรซึ่งตนมองว่าไม่น่าใช่การกดทับของศพเพราะน้องชมพู่น้ำหนักแค่ เก้าจุดห้า กิโลกรัมการพูดถึงกระเพาะอาหารของน้องชมพู่ที่ไม่มีอาหารนั้นเพราะในวันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม น้องชมพู่ได้กินอาหารมื้อสุดท้ายในช่วงเวลา เจ็ดนาฬิกาโดยกินไข่เจียวเปล่าเพียงเล็กน้อยและน้ำส้มนิดหน่อยก่อนหายตัวไป อย่างไรก็ตาม ตนไม่อยากคาดเดาว่าน้องชมพู่เสียชีวิตเป็นเวลาใดก่อนถูกพบศพ เพราะต้องขึ้นอยู่กับการตรวจของแพทย์ สุดท้ายหากมีใครตั้งข้อสงสัยว่าน้องชมพู่เดินขึ้นไปเสียชีวิตเองหรือไม่ ตนก็อยากถามนักข่าวที่เคยเดินขึ้นไปบนภูเขาว่า เด็กจะสามารถเดินขึ้นไปเองได้หรือไม่ ด้านนายชัยพลวิภา ลุงของน้องชมพู่บอกว่า เท่าที่ส่องไฟดูในวันที่พบศพ หลังจากตั้งสติได้แล้ว ตนเองก็เห็นบริเวณหน้าแข้งชมพู่ มีรอยฟกช้ำเยอะ ที่ปลายเท้า มีรอยฟกช้ำเลือด หลังแขน มีรอยคล้ายหนังกำพร้าหลุด ผิวคล้ำๆ ซึ่งตนไม่ได้มองนานขนาดนั้น เพราะกลัวภาพจำติดตา ยืนยันว่าไม่ได้กลิ่นศพ ตนเองก็คิดว่าระยะทางขึ้นเขา ยังมีความเชื่อว่าน้องไม่ได้เดินไปตายเอง มีคำถามเกิดขึ้น เพราะมันสูง ซึ่งหากเรื่องนี้คนตายเป็นเด็กโต หรือผู้ใหญ่ ตนเองยังเชื่อว่าหลงไปแล้วขาดอาหารตาย เพราะร่างกายแข็งแรง หากเป็นเด็กสามขวบ มันยากที่จะเชื่อว่าเดินขึ้นไปเอง ถึงแม้ผลชันสูตร ร่องรอยตามตัวจะไม่ค่อยมี แต่มันก็ยากที่ชมพู่จะเดินไปตายเอง ส่วนการตัดสินใจว่าตำรวจจะสรุปคดีอย่างไร ให้พ่อแม่ชมพู่เป็นคนตอบ ตนเองตอบแทนไม่ได้ ตอนนี้ระยะเวลานานถึงสองเดือน หากตำรวจบอกว่าหลักฐานไม่เพียงพอ ตนเองก็มองว่าตำรวจต้องทำงานต่อไป ตนเองเชื่อว่าตำรวจทำทุกอย่างทุกวิถีทาง หากอะไรไม่ชัวร์ไม่ชัด ก็คงต้องให้พ่อแม่ตัดสินใจ ถึงแม้ตัวเองเป็นผู้ต้องสงสัย ตนเองก็ไม่ได้อยากให้ปิดคดี เพราะตนก็หาเสื้อหาหลักฐานมาตลอด ก็ได้แต่เฝ้าหวัง อีกอย่างหากชมพู่ไปตายเอง อยากรู้ว่าเสื้อน้องไปอยู่ไหน ด้านนางสมพรหลาโพ ป้าของน้องชมพู่บอกว่า ตนเองคิดว่าหลานไม่น่าเดินไปตายเองได้ ชมพู่ยังเด็ก หากเดินไปสิ่งแรกคือเมื่อย ตนเองเคยขึ้นไป คิดว่าเส้นทางที่มันชันขึ้นชันขึ้น หลานไม่น่าจะเดินขึ้นไป หากชมพู่ไม่ได้ตายสูงขนาดนั้น อาจจะเชื่อได้ว่าหลานไปตายเอง ตนเองก็อยากรู้ว่าหากชมพู่ไปตายเอง ทำไมเสื้อผ้าไม่สวม จะถอดทำไม หากจะร้อนก็ไม่น่าจะถอดแบบนั้น เพราะหลานคงไม่มีแรงจะถอดเองได้ หากกรณีชมพู่ถอดชุดเองได้ ตามข่าวที่เห็น กางเกงอยู่ซ้ายสุด รองเท้าตามมา และเจอศพ ตนคิดว่าจุดพบหลักฐาน มันสลับกันอยู่ คือคนถอดกางเกง ควรจะถอดรองเท้าก่อน หากถอดกางเกงก่อนแล้วใส่รองเท้า จากนั้นเดินต่อไป แล้วค่อยไปนอนตาย ซึ่งมันเป็นไปได้ยาก ซึ่งหากแพทย์ชี้ว่าน้องตายเอง ตนเองก็อยากให้หาคำตอบให้ได้ว่า น้องตายอย่างไร ยอมรับว่ากังวล หากตำรวจยังหาอะไรไม่ได้ ส่วนตัวไม่ต้องการให้คดีเงียบจบไป